ระหว่างอ้าวมาม่า อันนี้คุณจินกินพิซซ่าหรือเปล่า ก็ เอ่อสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องที่ไม่มีทางเลือกนั่นแหละ เรื่องเกี่ยวกับความฝันน่ะ เพราะว่าคนที่เกิดมา อาจจะไม่ใช่คนนะ อาจจะอะไรก็แล้วแต่ที่มี life mission ที่มาอะไรเงี้ย ก็จะต้องมีสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นภารกิจก็คืองาน ก็คืองาน งานจริงๆอะ <laughs> ไม่ใช่งานที่มาเซตกันเองอะ ที่มาสร้างระบบอะไรกันเองอะ คือคนน่ะ วิญญาณที่อยู่ในร่างคนน่ะ ไม่ได้มีอภินิหารหรืออภิสิทธิ์ในการที่จะแบบชี้นกชี้ไม้ขนาดนั้นในเรื่องของการ เอ่อ ถ้าจะตกลงดีลกันกับคนหรือกับอย่างอื่นน่ะ มันคือดีลที่มันต้องแฟร์ๆกับ ความอิสระภาพแต่ดั้งเดิมของคนอื่นด้วยว่าเขาต้องไม่ขาดทุน ไม่ใช่ว่าพูดไปพูดมาแล้วดูไปดูมาแล้วมันมันแปลกๆอะ ที่เคยบอกอะ มะม่วงลูกละห้าบาท สองลูก สอง ลูกละห้าบาท แต่ถ้าเอาสามลูกอะแปดสิบอะไรเงี้ยนึกออกปะ มันต้องดูดีๆแล้ว ในเรื่องเนี้ย มันก็เกี่ยวกับ เคยได้ยินอยู่บ้างนะ ที่เหมือนแบบพูดประมาณแต่ว่าไม่ได้ฟังต่ออยู่แล้ว เพราะว่าแบบมันก็รู้ว่าโกหกอะไรเงี้ย คือผู้ที่พูดประมาณแบบว่า เนี่ยเด็กสมัยเนี้ย สม- สมมติผ่านๆเป็นคำพูดแบบทั่วๆไปที่ใช้ ใช้ ใช้ในการ เอ่อ คุมอุณหภูมิอะ ให้มันอยู่ ให้มันอยู่ แบบเดิม ให้มันคงสถานภาพของความแบบ อยู่เป็นกลุ่มของ ของการทำงานเป็นทีมของนายสิทธิ์หรือ toxic อะไรพวกเนี้ย ก็คือเนี่ย ก็คือจะคุมสถานภาพของหมวกหรือว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าหมวกก็คือทางอาชีพใช่ไหม เป็นตัวตรึงที่ว่าแบบจะต้องเป็นชั้นวรรณะที่มองเห็นไม่ชัดเจนเนี่ย ยังคงไว้อยู่ ก็คือยังคงยกธาตุไว้อยู่ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นพูดคุยแบบเปิดไปเลย เป็น เป็นแบบเหมือนพูดคุยกันระหว่างหมวกด้วยกัน ระหว่างพ่อแม่พี่น้องด้วยกันอะไรแบบเนี้ย ในคนที่คิดว่าตัวเอง เซตเองอะนะ ให้ตัวเองเป็นชั้นๆที่ ถือไพ่เหนือกว่า โดยที่เซตกันเอง ไม่ใช่ว่าโดยที่ว่าวัดจากคุณธรรม หรือว่าความสามารถและคุณธรรมบวกกัน หรือว่าบวก อะไรก็ตามอะ ที่จะมีความรู้ในด้านไหนก็ตาม โหราศาสตร์อะไรก็ตาม ไม่บวกอะไรทั้งนั้นอะ ก็คือแบบ อ่ะ อย่างเช่น มี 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 มีผัวมีเมีย มีลูกสักหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ย ก็คือตัวเองก็คือไพ่เหนือกว่าของจุดนี้ไปเลยร้อยคนอย่างเงี้ย นึกออกไหม อ่ะ ต่อนะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ก็ทำให้เกิดฟีลที่ว่า เอ่อ ก็มาแก๊สไลท์หรือพูดคุย เอ่อ สร้างหาสะพายได้เยอะแยะในการสร้างพังผืดอะไรก็ตาม แบบ เอ่อ นู่นนี่นั่น รวมถึงถ้าทั่วๆไปในวงใหญ่ๆที่แบบสมมุติว่าไปทำเป็นแบบ ทำบุญร่วมกับคนอื่น หรือว่า กิจกรรมผู้ใหญ่บ้านอะไรก็เหอะแล้วแต่จะไปรวมกลุ่มอะไรก็จะพูดแบบ นี่นะมันก็เพิ่งเคยเห็นเจอมาอีกเพิ่มอีกนะ เกี่ยวกับแท็กซี่อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามช็อตไปแล้วก็พูดแบบว่า เนี่ย เออ เด็กเดี๋ยวนี้เนาะแบบเราต้องดูนะว่ามันกินอะไรมัน ดูอะไรมันเล่นเกมมันอ่านการ์ตูนนี่คือปัญญาอ่อนมากไม่เหมือนรุ่นพวกเราแบบ ถึงได้มีคุณภาพกันหรืออะไรก็เหอะก็คือแก๊สไลท์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะจำกัดทุกอย่างของเด็กคุณเคยเคยเห็นไหมแล้วคนก็มองคนก็มองว่าเหมือนมันเป็นเรื่องปกติที่แบบเด็กจะต้องได้เงินแค่นี้จะต้องได้กินข้าวหรือไม่ได้กินข้าวจะโดนตีหรือไม่โดนตีก็คือทำร้ายร่างกายถูกไหม หรือว่าโดนด่าคำหยาบๆคล้ายๆหรือว่า เรียกอีนั่นอีนี่ไม่ได้ถูกเรียกว่าลูกหรือถูกทำเหมือนว่าเป็นคนแล้วก็วางเกรดชนชั้นว่าต่ำกว่าหมากว่าแมวที่จะต้องมาแบบทำทำไมเกมว่าเนี่ยดูซิฉันให้อาหารหมาเนี่ยไปสั่งภัตตาคารมาแต่ว่าเอาให้แกกินเนี่ยก็ ก็พอดีว่ามันเหลือจากที่พ่อแม่กินหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็ทำได้หมดอะ แล้วก็พูดว่าเนี่ยเราต้องมาดูว่าที่โลกเปลี่ยนไปทุกวันเนี้ยเป็นเพราะสื่อเด็กดูสื่อที่แบบอย่างเช่นดูเกมอะไรเงี้ย แล้วก็โลกมันไปไวมันไม่ใช่ก็ไปฟังตอน ตอนที่แล้วสองตอนที่แล้วแล้วกันที่หน้าปกคล้ายๆกันเนี่ย ก่อนว่าต้นตั้งแต่ต้นปมตั้งแต่แรกมันคืออะไรกันแน่ในการวางโครงสร้าง แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย พอมันเกิดเกิดมาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็รวมรวมถึงเรื่องที่แบบพูดด้วยว่าอุ้ยเด็กเดี๋ยวนี้แบบทนอะไรก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแบบ หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ย แบบไปเรื่อยแบบตามให้มันอยู่ใน ให้มันอยู่ในกรอบของการ manipulate ให้อยู่ในอุณหภูมิที่มันเป็นอย่างทุกวันนี้แล้วก็แย่ลงไปเรื่อยๆนึกออกไหมถ้าคงสภาพนั้นไม่ได้แล้วคนไม่เอะหรือว่าไม่พูดเกินขอบเขตนั้นต้องวนกลับมาที่ขอบเขตแบบนี้ขีดเส้นแบบนี้ว่าไฮไลท์แบบนี้ว่าหมวกว่าไพ่การ์ดเบอร์ใหญ่กว่าเนี่ยมันจะต้องมีคำจำกัดความแล้วก็ป้ายปิดปิดหน้าผากว่าอะไรบ้างคำพวกนี้จะต้องได้อยู่ได้ใช้งานครบแล้วก็ดูดูแบบ ไม่มีวันถอดลงได้ไม่มีวันที่จะอะไรได้ทั้งที่ ลืมคิดไปหรือเปล่าว่า คนอื่นทั่วไปนะ เด็กอย่างเงี้ยกินข้าวจานนึง ไม่ไม่ยังไม่ต้องการอะไรมีความฝันของตัวเองละ นั่นก็คืองานที่ได้ได้ได้จาก life mission ของตัวเองไงเช่นบางคนก็เริ่มอย่างอย่างใครนะ ที่น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อะ ที่ หรือเออนั่นแหละแล้วก็เริ่มที่จะแบบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ตอนเด็กๆอย่างเงี้ยหรือว่าสนใจเข็มทิศอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็น เอ่อนักธุรกิจเนาะ ที่ได้จากของจากห้าขวบสิบขวบจาก เอ่อมีผู้ใหญ่ให้มาอะไรเงี้ย เริ่มที่จะ เดินไปตามความฝันโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วว่าฉันสนใจช่างฉันสนใจเข็มทิศฉันสนใจวิทยาศาสตร์ฉันสนใจโหราศาสตร์ฉันสนใจเครื่องบินฉันสนใจ นั่นคือภารกิจของคุณ มันจะก็จะปรากฏขึ้นทำอะไรก็ได้เหมือนถ้ามันเหมือนในเกม The Sims มันก็จะมีรูปเพชรใช่ไหมข้างบนน่ะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเด็กคนนี้อยู่ดีก็นึกถึงรูปอยากเป็นโจรอย่างเงี้ยหรือว่านึกถึงรูปแบบอะไรก็ตามซึ่งมันก็จะค่อยๆเลือกนิสัยเด็กได้ใช่ไหมพอวันเกิดอะไรพวกเนี้ยเข้ามาทีละอย่างหรือว่าเลือกอาชีพอะไรเงี้ยแต่นั้นความจริงแล้วมันก็มันก็มีได้หลายมุมเพราะว่าคนเล่นน่ะจะมองในมุมที่เป็นเด็กเลือกเองหรือว่าจะมองในมุมที่เราเป็น คนเล่นคนนอกอะไรก็ได้เลยหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นใครก็ได้แล้วแต่เราจะมองว่าตัวเราเป็นใครในในในเกม แล้วทีนี้ พอพอโตขึ้นมา การที่เราไปขัดขวางอะไรที่มัน แย่มากๆขัดขวางจริงๆจังๆแล้วก็อิจฉาริษยาหรือไม่ไม่ให้คนได้เดินตามเส้นทางที่อิสระที่เขาควรเป็นน่ะ เพื่อที่จะเอา ไพ่ที่เหนือกว่าตรงเนี้ยที่เซตขึ้นมาเองพวกหมวกและสารภาพเนี่ย มันก็ทำให้ทำ life mission ตัวเองสำเร็จนั่นก็คือการทำลาย life mission คนอื่นอย่างที่พูดไป นั่นก็คือเริ่มพูดว่าเฮ้ยยังจะสนใจการ์ตูนสนใจนิยายสมมติเด็กคนนั้นอยากเป็นนักเขียนแต่ไม่รู้ตัวแต่รู้แค่ว่าฉันชอบอ่านนิยายมากก็เออปัญญาอ่อนไร้สาระไม่ได้ไปหาเงินได้ยังไงหรือว่าชอบเล่นดนตรีเล่นดนตรีเป็นเองที่ว่าที่บ้านมีกีตาร์มีอะไรวางอยู่ก็มาเล่นจนเล่นเองไม่ต้องเรียนอะไรก็ตามจนเก่งอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าแล้วมันหากินได้ไหมรำคาญเนี่ยคนอื่นก็ทำมาหากินทำงานคุยโทรศัพท์เนี่ยคุยเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรตามที่สร้างโครงสร้างกันมาเองก็สามารถอ้างได้ตลอดกาลว่าแบบเนี่ยเธอเป็นบุญคุณฉันนะเพราะฉันกำลังทำงานเนี่ยเพื่อหาเงินให้เธอมันจะดูแบบซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าโดยตรงก็คือมึงสร้างระบบนี้ขึ้นมาเองเพราะว่ามึงอ่ะอยากได้มากกว่าคือถ้าได้มากกว่าคนอื่นแล้วใช้แรงงานคนอื่นใดๆอย่างเงี้ย มันมันได้แค่จำกัดไงแต่ถ้ามีตัวกลางเป็นเงินนู่นนี่นั่นอ่ะ คือมึงจะเอาป่าไม้สักกี่ร้อยล้านไร่ก็ได้ไงถ้าเกิดว่ามึงหาทางลัด ลัดไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเชยแฉะใช้ผลประโยชน์จากมองทุกสิ่งทุกอย่างและสิ่งแวดล้อมและผู้คนเป็นแค่เครื่องมือ มันก็เอาเท่าไหร่ก็ได้ไงซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่พวกมันเป็นอยู่แล้วไงก็คือกิเลสเกิดมาเพื่อเป็นอย่างนี้แล้วใครที่มีเชื้อแบบนี้บ้างหัวเชื้อมันก็ดึงได้ง่ายเพราะว่าคุณมีคนนั้นมีมีมี เอ่อมีสิ่งแวดล้อมในตัวเองที่ บ่มเพาะมาแบบนั้นอยู่แล้วนะป่ะก็คือพวก enabler friend ในเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วทีนี้ พอเสร็จแล้ว ก็พอกดทับเด็กหรือว่าคนที่เป็นหมวก เป็นเป็นชั้นชนชั้นที่ต่ำที่สุด ไปเรื่อยๆเนี่ยหรือเป็นลูกน้องอะไรก็ได้ยิ่งถ้าอายุน้อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งแบบไอ้นี่ใช่ไหมเครียดหรือนู่นนี่นั่นแล้วก็ค่อยพูดว่าค่อยค่อยไปแบบล้างสมองแล้วก็ เอ่อใช้แท็กติกทางหลักจิตวิทยาต่างๆนะว่าก็โตขึ้นไปมึงจะเอาอะไรมึงก็เอาได้มึงจะอยากได้ใครผู้หญิงผู้ชายจะอยากได้อันนู้นนี่นั่นมึงก็ดูดิว่ามึงก็ดูดีเลียนแบบดิดูดิว่าสังคมมันเป็นยังไง แล้วก็หาสิ่งที่ อย่าลืมว่าคนเรามันจะอยู่ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ได้ถูกไหม อย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการฆ่าแมวห้าตัวเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ถูกปะ มันต้องอยู่ขึ้นที่ ความอดทนอดกลั้นอะไรในทุกๆอย่างเราต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตามมันจะต้องมีขอบเขตอยู่เสมอถูกไหมนี่คือมนุษย์นี่คืออยู่ในร่างมนุษย์มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่นี่เหมือนแบบว่าเอ้ยถ้าโตขึ้นนะถ้ามึงรวยถ้ามึงเนี่ยมึงดูได้ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นในแนวแบบทำให้คนเชื่อถือทำให้คนกลัวเนี่ยสมมตินะเออไปเป็นวิศวะไปเล่นการเมืองอะไรนู่นนั่นคือกูมองว่าอะไรมึงทำแบบนี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมึงก็เน้นเน้นไปเลยเรื่องเนี่ยอย่างว่าเนี่ยสมัยก่อนก็ทำกันยังไงมึงก็อย่างนั้นเลยดูนอมสังคมเขาแล้วมึงจะอยากได้อะไรก็ค่อยได้แต่ตอนเด็กกูไม่ให้มึงหรอกอะไรเงี้ยหรืออะไรก็ตามแต่นั่นก็คือข้ออ้างที่ คนที่มีเชื้ออยู่แล้วมันก็จะถูกกระตุ้นนิดเดียวมันก็เปิด ใช้การเป็นปุ่มออนได้เลยไงมันก็ร่วมทีมไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้ ลืมคิดไปไหมว่าที่เด็กต้องการกินข้าวต้องการทำตามความฝันเนี่ย จากเล็กๆน้อยๆก็ถูกทำลายล้างไป แต่พอโตขึ้นคิดไหมว่าใครมาคุมพวกคุณอีกทีอะที่คุณให้การ์ดตัวเองให้หมวกตัวเองไปจนวันตาย ให้หมวกถาวรเนี่ยในการที่คุณจะผ่านต้นไม้กี่ต้นก็ได้จะกินข้าว จะกินจะทำอะไรกับใครก็ตาม มันเกินกว่าที่แบบเด็กคนหนึ่งในวันนั้นเนี่ย ที่โดนกดขี่หรือว่าเอ้ยห้ามคุยโทรศัพท์กับแฟนห้ามมีแฟนที่ดูเหมือนห่วงใยอะที่แบบเสแสร้งว่าแบบกลัวเด็กจะติดเกมกลัวว่าจะแบบนู่นนี่นั่นแล้วที่พวกที่ที่พวกมึงทำอะที่แค่แค่ไปซื้อไปซื้อเครื่องสำอางก็ได้ขับรถไปกลับเนี่ยพอดีว่าซื้อผิดสีแล้วก็อยากจะได้อีกอันนึงเพิ่งได้ข่าวมาว่าออกใหม่แล้วก็ไปแม่งสิบรอบออกไปห้างนี้ออกไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้แล้วก็พอดีว่าอยากจะเลยไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้น ค่าน้ำมัน ไม่ใช่ค่าน้ำมัน ค่าฝุ่นอะที่ได้จากน้ำมันมันเผาอะเชื้อเพลิงทุกอย่างที่ทำลาย ทุกอย่างที่เป็นเครื่องมือให้กับพวกมันอะ ได้ตอบสนองกิเลสตัวเองอะเคยคิดว่าแม้ว่ามันประเมินมูลค่าได้ไหมไม่ใช่แค่การตัดไม้มาแบบผลิตกล่องอะไรแล้วก็ส่งส่งของออกขายนะ รวมถึงไอ้พวกที่แบบการย่อยสลายของแต่ละอย่างเช่นเปลือกขนมเงี้ยที่กินอย่างเงี้ยคำเดียวเงี้ยช็อกโกแลตเงี้ยลองกองดูดินั่นมันเคยทำนะ อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งครูเคยให้ลองทำ แบบครูพูดลอยๆอ่ะตอนตอนตอนเด็กๆอ่ะ มันจริงคุณมีมีปัญญากำจัดมันได้ทันเท่าที่คุณเป็นมลภาวะของทุกอย่างหรือเปล่า ที่เด็กอ่ะโอ้ยมาคุยก็ต้องมาคุยกันแล้วเด็กสมัยนี้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วตัวเองอยู่ในวงจรเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่ธรรมดานะอยู่แบบเปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่ต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้สร้างพวกคุณมาทำอะไร mission ให้ต้องลำบากลำบนอะไรอย่างนั้นเลยมันไม่ใช่เลยสักอย่างนึงอะ ที่แบบหาข้าวกินชั่วโมงนึงอิ่มไปครึ่งวันอย่างเงี้ยแต่ที่ทุกวันนี้ที่ทำมันอยู่ทำงานแปดชั่วโมง สิบชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะได้มีข้าวกินแค่มื้อสองมื้อต่อวันสมมติถ้าวัดแค่ข้าวนะแล้วคุณเวลาที่เกินเกินมานั้นคืออะไรอยู่ใน life mission ไหม คือไม่เคย question ตัวเองจากคลิปสองคลิปที่แล้วเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ย เด็กคนนึงที่คุณพูดว่าต้องคอยดูแลต้องคอยต้องคอยดูว่ามันทำอะไรแล้วที่ที่พวกคุณทำในสิ่งเหล่านี้ที่ไม่จำเป็นพวกเนี้ยให้กลายเป็นสิ่งที่ need อะเป็นปัจจัยห้าปัจจัยหกอะหาสมุนหาสะพายได้ยาวๆเลยกับวงจรแบบเนี้ย แล้วคุณคุณคุณก็คิดว่า นี่ไงก็คือฉัน คือไม่ได้คิดว่าตัวเองอะทำอะไรอยู่ไง แล้วพอสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อะ มันเป็นผลมหาศาลที่ทำลายโลกไม่ว่าจะเป็นในน้ำขยะไปอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งการที่ไป ไปทำลาย life mission คนอื่นไม่ให้ให้คนที่เขาเกิดมาเพื่อทำในแต่ละเรื่องได้ทำ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่กูคิดขึ้นมาว่ากูอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอะไรแค่ไหนก็ต้องเอามาให้ได้ก็คือ wanna be ไม่ได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองเกิดมาเพื่อเป็นเข้าใจปะ แล้วก็ให้คนอื่นเขาเป็นและอิสระในสิ่งที่เขาเป็น หรือเรื่องการเมืองหรือเรื่องร้องอะไรก็ตามเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่าความรู้หรือว่าเขาเกิดมาหรือเขาสนใจเรื่องนี้ถึงจังหวะเวลาที่ต้องใช้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ก็ต้องมากำหนดว่าอุ้ยก็ต้อง ต้องแก่กว่านี้ต้องเด็กกว่านี้ต้องอย่างนี้งั้น ทั้งนั้นที่ตัวจริงอ่ะคนที่มาทำงานอันนี้จริงๆมันก็มีอยู่จริงๆงานที่เราไปทำแนวจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะ ถ้าจะฟลิปไปในแนวของทางการเมืองได้ไหมมันก็ได้นะทางศิลปะทางได้มันก็ได้มันก็ได้หมดที่เกี่ยวกับมวลชนอ่ะหมายถึงว่ามาเพื่อสไตล์แนวๆนั้นอ่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ทำเพราะว่ารู้ว่า เอ่อความ ความ บิดได้อีกเยอะอะคำพูดในกฎหมายเลยนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมัน เอาง่ายๆเลยก็คือคนนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น toxic narcissist อะไรก็ตามคือตัวตั้งตัวตีของทั้งหมดแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้พวกที่ตกลงกันไว้ว่าอย่างงู้นอย่างงี้งั้นสุดท้ายก็ไปบิดออกได้เหมือนที่คนฆ่าคนแล้วก็ไม่โดนประหารอะ พอมันบิดออกได้อย่างนั้นแล้วเราจะไปอยู่ในเวของงานอาชีพไหนอะที่มันบิดได้ขนาดนั้นอะ มันก็แล้วแต่จะดูว่าเหลืออาชีพอะไรใช่ไหม ทีนี้กลับมาที่เรื่องของตรงเนี้ย ที่เด็กอย่างเงี้ยทำตามความฝันไม่ได้แต่ที่ผู้ใหญ่ที่เร็วๆอะที่เป็น toxic narcissist อะสามารถทำตามความฝันความโลภของตัวเองได้และสามารถทำลายความฝันคนอื่นได้ด้วย เท่านั้นต้องเป็นอยู่ในอยู่ในมีหมวกหรือมีสถานะเท่านั้นเช่น อย่างที่ว่าเช่นข้ามด้วยการใช้กฎหมายด้วยการหาผลประโยชน์จากคนเรื่องชู้สาวเงี้ย พอได้หมวกมา เป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าไปเป็นแฟนกับใครแล้วก็อ้างว่าฉันมีหลานก็เป็นหลานเธอก็หลานฉันอะไรก็ตาม ที่บอกว่าเป็นรอยรั่วนั่นแหละ แล้วคุณก็ทำอะไรก็ได้คราวนี้ก็ไม่มีคนคุมเลยไงไปจนวันตาย ที่ตัวเองทำตามความความฝันตัวเองได้นั่นก็คือทำลาย life mission คนอื่นดูให้ดีๆว่าคุณอยู่ใน เกมความฝันของพวกนี้หรือว่าคุณอยู่ในอิสระและ life mission ของคุณ ได้จะเห็นว่าเด็กหรือว่าอะไรเงี้ยที่พูดว่าเด็กเพราะว่า คือกลุ่มที่เป็นชนชั้นที่ถูกเซตไว้ให้ต้องอยู่ในการ์ดเบอร์ต่ำที่สุดก่อนเนี่ย ของวัฏจักร เพราะฉะนั้นคนที่ทำตามความฝันได้ในการทำลาย life mission คนอื่นก็มีแค่ผู้ใหญ่ที่เป็น toxic narcissist แล้วก็ยังคงใช้วงจรนี้อยู่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนให้เป็น need นะที่ขาดไม่ได้เป็นปัจจัยห้าปัจจัยหกคือสมุนและสะพายนะ ยังจะเปลี่ยนให้ออกไม่ได้อีกอะคนที่จะเหนื่อยล้าแล้วออกจากตรงนี้ได้คือต้องออกจากระบบเนี้ย ระบบเงินระบบโลกนู่นนั่นหน้ากากอะไรพวกเนี้ยก็คือต้องฆ่าตัวตายอย่างเดียวหรอ ไม่ได้มีทางเลือกเกิดมาก็อยู่ในห้องหนูเป็นหนูทดลองแล้วอยู่ในห้องทดลองแล้ว ใน life mission ของงานของแต่ละคนอะ มันมีหลายประเภทนะ แล้วก็มีความเข้มความชัดเจนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่หลักๆหลายๆอย่างอาจจะมีปะปนกันหรือบางคนก็ชัดเจนไปเลย การสะสมบารมีการปล่อยวางอะไรพวกเนี้ย อื่นๆน่ะ ความสัมพันธ์น่ะ มัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับต้องอยู่ในวงโคจรนี้เลย แล้วบางครั้งคนเหล่านี้ก็จะเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในเกมพวกนี้แล้วอะ ในระบบพวกนี้ แต่อีกอันหนึ่งที่อยู่ได้แน่นอนก็คือ คนที่มี life mission หรือว่ามี มีใจที่จะทำกระดานของดวงตัวเองอะให้เป็นด้าน dark ด้านทำลาย life mission คนอื่นก็ได้ เลือกเองโลภเองก็ได้ หรือในอีกแนวหนึ่งก็คือมาเพื่อ เรื่อง เรื่องเงินโดยตรง ไม่ใช่อะไรก็ได้ที่มันหมายถึงเรื่องเงินอะคือมัน meaning ถึงความโลภอะไม่ได้หมายถึงว่า คือเจาะลงไปได้นะว่าเงินในอะไรยังไงที่ไหนอย่างไร เพราะบางคนรวยหรือว่ามีแรงจูงใจและเจตนาตรงเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็การที่ศักยภาพในการที่จะทำได้เท่าที่เท่าที่ทำได้เพื่อให้จบ ระบบพวกเนี้ยให้เกิดให้เกิดความปกติ อุณหภูมิปกติขึ้นมาอีกครั้ง จำไม่ได้ว่ากี่ปีหรือปีหนึ่งอะไรเนี่ยอุณหภูมิมันลดลงแบบ ร้อนขึ้นอะหนึ่งองศาจำไม่ได้ลองไปเสิร์ชกันดูแล้วกัน ขนาดนั้นแล้วอะก็ยังคงสร้างโรงงานเนี่ยคงจะใช้น้ำมันรถนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อแค่ขับไปนู่นไปนี่แบบ มันมันสำคัญอะไรขนาดนั้นนะตัวของนายสิทธิ์หรือว่าคนที่หลงผิดในตัวเองว่าตัวเองควรได้นู่นนี่นั่นในชาติหนึ่งไหนๆก็ บางตัวก็หนีมาจากนรกนะ ทั้งทีก็ขนาดต่อให้เป็นวิญญาณก็ยังไปตามรังควานสิงคนแล้วบอกก็อิ่มดีก็กูอยากอยู่ดีกินดีวนอยู่แค่เนี้ย ถ้ายังอยู่ในร่างคนก็พูดคำนั้นไม่ได้นะ ว่าเราต้องเอาตัวรอดเราต้องวนอยู่แค่นี้ ถ้าอยู่ในร่างอื่นอาจจะได้อยู่ เพราะว่ามันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้มาก แต่ว่าถ้าในร่างคนมันก็ไม่ได้แล้วไง แล้วการที่พูดอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นการคุมอุณหภูมิอีกว่า สัตว์ทุกตัวแม้กระทั่งสัตว์ที่เป็นคนเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในแต่วนเวียนแต่เรื่องกินขี้พี่น้องนั่นที่มันไม่ใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คือความฝันน่ะมันเป็นของ ตอนเนี้ยนะมันเป็นของคนกลุ่มหนึ่งที่สร้างระบบขึ้นมาแล้วก็กดขี่ไว้ว่าพอใครมีแลบความฝันตัวเองมาตั้งแต่เด็กก็ กดข่มไว้ทำให้ไม่สามารถพูดได้แล้วว่าทำให้กลายเป็นเรื่องตลกว่าไหนตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินไม่ใช่หรออะไรเงี้ย